สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เทิงถนนหมายเลข 211 ครับ อยู่เทิงสะพานกำลังสิเข้าอำเภอสังคมพอดีเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอำเภอสังคมครับ ในตัวเมืองเพิ่นว่าเป็นจั่งใด เป็นตาอยู่หรือว่าสวยงามปานใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับ อันนี้เป็นถนนไปทางอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ เป็นภูเขาลงนี้แล้วก็มีวัดอยู่ทางเทิงพุ้น ถ้าจำบ่ผิดนะครับ น่าสิเป็นวัดผาตากเสื้อครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงครับ ของวันเสาร์ที่ 27 มีนา เข้ามาในนี้ ชานเมืองนี้ก็จะเป็นปั๊มครับ สองปั๊มเลยตรงข้ามกัน ปตท. กับคาลเท็กซ์ครับ ถนนก็เป็นโล่งๆ แน่เนาะครับเนาะ รถเรือก็บ่หลายปานใด โรงพยาบาลสังคม อันนี้เป็นวัดแก่งศิลาครับ แล้วก็มีสะพานอีกบ่อนหนึ่งครับ บ่อนนี้ครับ อันนี้เป็นร้านขายรถ เป็นโรงแรม เป็นร้านอาหารครับ แถวๆ ชานเมือง ชานอำเภอเพิ่นนี้ ธ.ก.ส. สังคม ร้านอาหาร แล้วก็โรงแรมครับ ปวีณาเพลส น่าสิแม่นโรงแรมทั้งเบิดครับ แถวๆ นี้ โอ้ วงเวียนก่อนเข้าเมืองเพิ่นครับ นี่ครับ แม่น้ำโขงครับ สุดชายแดนฝั่งโขง ส่วนหลายก็เป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารครับแถวนี้ ธนาคารออมสิน เทสโก้โลตัสเอ็กเพรสครับ สถานีตำรวจภูธรอำเภอสังคมครับ ศูนย์ราชการน่าจะอยู่แถวนี้ครับ สาธารณสุข กศน. ที่ดินครับ เข้าไปนี่ แต่ที่ว่าการนี่อยู่บ่อนใดน้อ ไปทางใดก็เห็นเนาะครับบนนี้เนาะ 7-Eleven วันนี้สิเป็นร้านค้าพาณิชย์ครับ ย่านศูนย์การค้าเพิ่นครับ ทางนี้ เข้ามาฮอดนี้ละ ถนนในตัวอำเภอนี่ก็เป็นลาดยางสองเลน ธรรมดาธรรมดาเนาะครับเนาะ บ่พิเศษเป็นสี่เลนหยัง แต่ว่าไหล่ทางกว้างครับ โอ้โหครับ ภูเขา แต่ว่าเห็นบ่ชัดปานใดดอกครับ มีหมอก น่าสิเป็นควันหั่นล่ะ สิบอกว่าหมอกคือสิบ่แม่นครับ ทางนี้เราก็สิไปทางอำเภอปากชม อำเภอเชียงคานครับ จังหวัดเลย โรงเรียนอนุบาลสังคม สวัสดีครับ ทางนี้ก็เป็นโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารคือกันครับ โอ้ วัดครับ วัด มีพระสีขาวงามครับ ก็อยู่ในเขตเทศบาลอยู่ครับตอนนี้ครับ บ้านเรือนก็เป็นเทิงบ้านแบบเก่าแล้วก็สลับกับอาคารพาณิชย์แบบสมัยใหม่เนาะครับเนาะ แบบเก่าบ้านเรือนก็สิเป็นบ้านไม้สองชั้น ทางใต้ก็สิเป็นปูนครับ วัดสระประทุม โอ้ ครับ ฝั่งลาวครับ ฝั่งลาว งามแท้เด้อ หลักกิโลใหญ่ครับ นี่ก็เป็นร้านอาหาร เป็นโรงแรมครับทางนอกๆ นี่ การประปาส่วนภูมิภาคอำเภอสังคมครับ ทางนี้ก็สุดส่ำนี้ครับ ตัวอำเภอที่เป็นเขตชุมชนนะครับ เลี้ยวขวาไปนี้ก็จะไปทางอำเภอนายูงครับ นายูงไปทางบ้านผือพุ้นละครับ จังหวัดอุดรธานี อยู่ในสามแยกนี้ก็สิเป็นร้านค้าครับ ย่านการค้าการขาย ก็สิเป็นร้านบ้านเรือนธรรมดาแล้วครับ บัดนี้ออกมาทางพี้ละ น้ำโสมครับ ไปทางนี้ นายูงก็ไปทางนี้ได้คือกันครับ โรงเรียนสังคมวิทยาครับ ออกมาฮอดนี้แล้วก็เบิดแล้วครับ เขตชุมชนครับ ขึ้นไปทางเทิงได้อยู่บ่ ขึ้นไปเทิงกัน
ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ ครับ เห็นว่ามีพระพุทธรูปอยู่ทางใต้หั้นนะครับ ก็เลยบ่กล้าขึ้นครับ บ่ขึ้นไปดอกครับ อันนี้เป็นทางหลังองค์พระพุทธรูปครับ มีทางขึ้นไป ทางใต้นี้ก็เป็นศาลาครับ เพิ่นก็มีพระพุทธรูป มีสังฆทาน ไว้ให้ญาติโยมมาทำบุญถวายนะครับ นี่ก็เป็นทางหน้าขององค์พระพุทธรูปเพิ่นครับ เข้าวัดมาแล้วเราก็มาทำบุญเนาะครับเนาะ ทำบุญกราบพระนำกันครับ ถ้าเข้าไปในโบสถ์นี้ก็สิมีหลวงพ่อหายโศกครับ หลวงพ่อทองคำหายโศก อยู่หลังวัดนี้สิเป็นถนนครับ ถนนเลาะเลียบโขงเลย นี่เป็นศาลา แล้วก็มีทางลงหมดนี่ครับ เวลามาเที่ยวมาเบิ่งน้ำโขงก็ต้องเป็นยามนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ยามมีนาเมษานี่แหละครับ ยามที่น้ำแห้ง น้ำมันลดลง ก็สิเห็นหาดทรายแบบนี้แหละครับ น้ำใส ฝั่งพุ้นยังเป็นภูเขาอยู่นะครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นครับ คือว่าเป็นมัวๆ คือว่ามีควันไฟนี่แหละครับ โอ้นครับ ไกลๆ พุ้น เป็นหาดทรายฝั่งลาวครับ เป็นตาย่างๆ ลงไปเล่นครับพี่น้อง